แขกรับเชิญของ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้ จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ
ทุกนาทีผ่านพ้นไป ไม่มีใครเข้าใจทุกอย่าง ทุกนาทีที่ฉันเดินผ่านมาก็เคยนั่งเหงาเหมือนเธอ ปลดปล่อยตัวเองค้นหาคำตอบไม่บอกกับใครว่าเสียใจ กับความรักที่ฝันใฝ่ ได้แต่เก็บเอาไว้
Car-ractor คนมีสไตล์กับเฮียซ้งเล่งหงวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับไปพบกับน้องสาวสุด love คนหนึ่งครับเธอคนนี้ครับเป็นผู้หญิงเก่งครับและก็มีสไตล์หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงหรือการแสดงต่างๆเธอผ่านมาหมดแล้วครับและที่สำคัญวันนี้อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม
ทุกนาทีผ่านพ้นไป
ชมตลอดทั้งรายการ ว่าผู้หญิงคนนี้จะมีสไตล์เท่ๆอย่างที่เฮียซ้งพามาออกรายการหรือเปล่าครับ
ไม่มีใครเข้าใจ ทุก นาทีที่ฉันเดินผ่านมาก็เคยนั่งเหงาเหมือนเธอ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ Car-ractor คนมีสไตล์นะครับเฮียซ้งเล่งหงครับจะมาแนะนำชีวิตของน้องสาวสุดรักของผมเลยนะครับซึ่งมีโอกาสทำงานร่วมกันมาหลายปีครับผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงซึ่งผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งซึ่งมี character และก็มีสไตล์ที่หลากหลายมุมของเธอเนี่ยบางท่านอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับวันนี้แหละครับคุณติดตามชม Car-ractor คนมีสไตล์ตลอดทั้งรายการคุณจะรู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นแน่นอนครับ
ได้แต่เก็บเอาไว้ ท้องทะเล มีคน ใจแล้ว ทะเล ฝากสายลมบอกฉันเหตุใดเธอจึงเหงาเหลือเกิน นั่งมองทะเล แล้วหาคำตอบไปบอกกับคนที่เสียใจ
น้องไอวีรานุกูลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องไอก่อนอื่นเลยถามก่อนเลยแล้วบอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าเราสองคนเนี่ยเจอเจอร่วมงานกันมาหลายปี
ก็อุ้ยนานมากนะเฮีย
ครับผม
อย่าแบบคือกระพริบตาแป๊บเดียวมันผ่านไปนานเหมือนกัน
<laughs> จัดรายการวิทยุด้วยกันสี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยขออนุญาตเชิญมาเป็นแขกรับเชิญ วี ไอ พี ของผมนะ
โอ้โห วี ไอ พี ด้วยอ่ะ
คิวก็เยอะนะเนี่ยบอกให้ท่านผู้ชมคิวแน่นเอียดเลย
จริงๆเป็นคนไม่สวยนะคะแต่ไม่ค่อยว่างว้าย
ก่อนอื่นเลย
ค่ะ
ก่อนที่คุณจะมาพูดถึงชีวิตคุณต้องบอกก่อนว่าคุณเนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพหรือเด็กต่างจังหวัด
เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดค่ะ
กรุงเทพ
สำเนียงคนกรุงเทพโดย
สำเนียงกรุงเทพเหรอ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
อ๋อเด็กกรุงเทพเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องหลายคนไหมครับ
ก็มีพี่น้องทั้งหมดห้าคนค่ะมีพี่ชายคนโตพี่สาวคนโตพี่ชายคนกลางแล้วไอเป็นคนก่อนสุดท้องแล้วก็มีน้องคนสุดท้อง
ห้า อื
น้องสาวใช่ก็เกิดมาก็จะได้ยินเสียงร้องเพลงของตั้งแต่คุณตาก่อนเลย
ม อ๋อเหรอ
คุณตาก็จะร้องเพลงกล่อมพอแบบว่าพอพอต่อมาก็จะเป็นคุณแม่แม่ก็ร้องเพลงกล่อมทำอาหารในในแบบในครัวก็จะร้องเพลง
อืม อืม โอ้โห
พ่อก็จะเปิดเพลงในบ้านก็จะฟังแต่เพลงอะค่ะ
ไอวีรานุกุลนี่ไปเรียนระดับปริญญานี่เรียนที่ไหนครับ
ก็ ปริญญาตรีเรียนที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จุฬาลงกรณ์นะครับ
ค่ะเอก Voice ค่ะขับร้องโอเปร่า
มีคนมาแอบเล่าให้ผมฟังนะยุคนั้นนี่คุณเป็นคนหนึ่งซึ่งแบบผู้หญิงแบบอโนเนะตัวเล็กๆมากเลยเคยประกวดนางงามเหรอ
โอ้ยประกวดนี่ถ้าเล่านะเฮียมันจะประกวดมาก่อนจะอยู่จุฬาอีก
เดินสายมาก่อน
ถูกค่ะไอ้ที่ดันสายมันมีเหตุผลอีก
เออเออ
คือจะ entrance ไงคะ
ครับ
แล้วแม่เนี่ยไปดูหมอ
อืม
ว่าลูกจะเอ็นติดไหม
อืม
แต่ไม่ถามลูกว่าลูกอ่านหนังสือหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เขาจะไปดูหมอไปถามหมอว่าลูกจะเอ็นติดเปล่า
อืม
หมอดูบอกว่าอุ้ยดวงดีประกวดนางงามยังได้เลย ปิ๊งปิ๊งไอเดียพาประกวดตั้งแต่นางสาดน้ำนางกระทงเนี่ยไปประกวดหมดเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ใช่นางนพมาศ
โอ้ เออ
นางสงกรานต์เนี่ย
เออเออ
จริงๆคนอื่นเขาคงสวยแบบเป็นนางสงกรานต์ในไอคงเป็นแค่นางสาดน้ำ
เฮ้ยไม่จริงอ่ะ
ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้มาโดยตลอดแล้วก็พอ entrance ปีนั้นก็ได้อีก
สอบเอนทรานซ์ได้ด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ได้เป็นเป็นนางเอ่อตอนนั้นเป็นนางนพมาศของคณะ
อืม ครับคุณเนี่ยเป็นคนเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณี
อืม โอ้อันนี้ถือว่า เป็นเกียรติครั้งหนึ่งของตัวเองเลยเพราะว่างานฟุตบอลประเพณีใครๆก็จะทราบว่าเป็นงานใหญ่มากของจุฬาและธรรมศาสตร์
ใหญ่มาก อืม
ตอนนั้นเป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะครั้งที่
ครับ
สี่สิบเจ็ด ก็สืบเนื่องอีกมาจาก
อืม
เป็นนางลอยกระทงของ
เออ
ของคณะนี่แหละแล้วก็
เออ
คือเขาก็ให้คัดเลือกเพื่อจะเลือกคนที่ขึ้นไปอัญเชิญพระเกี้ยวเนี่ยเขาก็แบบอ่ะเดี๋ยวเอาเราไปไปคัดเลือกกับคณะอื่นๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่จริงๆอะใจเนี่ยเป็นแบบซ่าๆอยู่แล้วไงตอนอยู่คณะเราก็แบบเป็นแบบเป็นซ่าๆของเราอย่างเงี้ยกะว่าเฮ้ยเราดูงานบอลมาหลายปีเนี่ยเราอยากเป็นพวกล้อการเมืองไง
อืม อ่า เออ
ใส่หัวตลกตลกแล้วไปเดินแบบฮึฮึอะไรอย่างงี้ตลกตลก
เออเออ อยากจะทำอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ใช่ก็คือไปก็พอตอนที่อาจารย์สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยของเราแบบไม่ได้เกรงเลยเพราะไม่ได้คิดว่าเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พออาจารย์เขาบอกว่าปีนี้จะเอาลิงนั่งเสลี่ยงสักทีจะเป็นไรก็ก็ไม่ได้คิดอีกว่าหมายถึงเราเพราะเราเป็นคนแบบ
อืม เออเออเออ
character แบบ
ครับ
แบบไม่ได้หยุดนิ่งใช่ค่ะ
ซนซน อ่าเป็นคนซน
ตอนนั้น present เต็มที่เพราะว่าอยากเป็นแบบว่าตัวอะไรก็ได้ที่อยู่หน้าขบวนล้อการเมืองอะไรอย่างงี้
เออ
ก็สรุปจับลิงขึ้นไปนั่งนิ่งๆบนเสลี่ยง
ตกใจไหมตอนนั้น
ก็ตกใจค่ะว่าเฮ้ย
อาจารย์บอกไอเธอขึ้นไปเชิญพระเกี้ยว
โอ้ก็ตอนนั้นก็ก็ตกใจอยู่บ้างแล้วแต่ว่าก็รู้สึกแอบภูมิใจเล็กๆปีนั้นเป็นปีแรกที่เป็นผู้หญิงนะคะปกติก็จะเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
เออ อ๋อเหรอครับ
ปีนั้นเป็นปีแรกที่เป็นผู้หญิงสองคนที่อยู่เขาเรียกว่าอยู่นอกเมืองคือฝั่งครุศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่านอกเมือง
อืม อ๋อครับ
ก็จะได้เป็นครุศาสตร์กับคณะนิเทศ
อื
สองสองคณะนี้คณะครุศาสตร์ที่เรียนเนี่ยคือจบมาเพื่อเป็นครูเลยล่ะครูสอนขับร้องครูสอนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ ครับผม
ก็ยังไงก็ทำทำมาหากินตั้งแต่เรียนเลยล่ะตั้งแต่เรียนอยู่ปีหนึ่งเลย
ทำอะไรบ้าง
ก็คือไปร้องคอรัสให้กับศิลปินในตอนนั้นจะเป็นค่ายคีตา
อ๋อ อ่าครับ
ก็ได้แบบว่าพี่หมีเทียนชัยเกียรติภูมิเวชซึ่งซึ่งตอนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์โด่งดังนะคะคือพายเนี่ยไปหาพี่แตงภูสิทธิ์ไร้ทอง
ครับ ครับ
แล้วก็ไป ไปร้องคอรัสร้องไกด์ให้กับศิลปินในค่ายตอนนั้นก็จะไปร้องคอรัสกับพี่ตงเหน่งรัตเกล้าอมรดิต
อืม อืม
สิ่งสำคัญที่สุดของของการทำงานเนี่ยคือได้ใช้ใช้สิ่งที่เราเรียนมา
อืม
กับงานเลยตั้งแต่เรียนเลยมันทำให้มีโอกาสได้แบบได้ได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาโดยตรงเลยจริงๆ
อืม แต่แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนวอยเนี่ยในครอบครัวเรามีใครเรียนสายนี้มาก่อนไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วคุณก็เข้าไปเรียนวอย โดยที่คุณก็มีเป้าหมายไหมหรือว่าบังเอิญสอบเข้าไปอยู่ใน คณะนี้อ๋อตั้งใจเลือกเลย
ตั้งใจเลือกเลยล่ะค่ะ ตั้งใจเพราะว่าคือเป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
โอ้โห อืม
มสี่มห้ามหกนี่คือประกวดประกวดเล่นดนตรีเนี่ยทุกเวทีเหมือนกัน
มาหมดละ
ใช่เรื่องเล่นดนตรีเรื่องประกวดเนี่ยโอ้โหประกวดหมดเลยเพราะว่าชอบคือประเด็นของไอเนี่ยในการไปประกวดเนี่ยไม่ใช่หวังแค่เงินรางวัลสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยก็คือเราอยากให้มีคนดูเยอะๆดูเราร้องเพลงดูเราเล่นดนตรีตบมือ
อืม อืม อ่า <laughs> ชอบโชว์ว่างั้นเถอะ
ชอบโชว์ขี้ขี้อวด
เออ เคยพากย์หนังโฆษณาปะ
ไม่เคยแต่ร้องเพลงโฆษณามีมีร้องเพลงโฆษณามีร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ร้องเพลงประกอบละครอะไรอย่างนี้ก็มีมีบ้าง
อ๋อร้องเพลง อืมเอาละท่านผู้ชมพอเธอคนนี้จบจากรั้วของจุฬาพอจบมา คุณไปใช้ชีวิตหรือเริ่มต้นชีวิตในการทำมาหากินอะไรถึงเข้าไปสู่วงการที่ใช้เสียงหากินจริงๆเลยนั่นคือนักร้อง
ก็ ก็เริ่มมาจากร้องเพลงเนี่ยนะคะพอเราร้องร้องร้องไปเนี่ยก็จะมีพี่พี่นกคุณกรกนกสนิทวงศ์ณอยุธยาเนี่ย
ครับ
มาเห็นนายร้องเพลง
อืม
กับป๊อตโมเดิร์นด็อกนี่แหละคือมาเห็นแล้วก็เลยแบบว่า
<laughs> น้องป๊อตเนี่ยนะอืม
ชอบคือชอบ character ไอในการร้องเพลงที่ที่เอ่อที่ที่ร้านตรงศาลาแดงค่ะ
อืม ครับ
That's It ร้านของลุงปรัชสุวรรณสอน
อ่า อ่า
ไอ้ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบว่ารวบรวมนักร้องของจุฬาและธรรมศาสตร์แบบเด็กๆไงทำงานไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยก็มาร้องเพลงประสานเสียงกันอะไรเงี้ย
อืม เออที่หาเงินอืม ครับ
พี่นกแกก็มาเจอ
ครับ
แกก็รู้สึกแบบเออชอบเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือร้องเพลงได้สองประสานเสียงได้สามเล่นดนตรีได้สี่แบบว่าติงต้องด้วย <laughs> คือบ้าบอให้ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แกก็เลยบอกว่าชวนมาทำอัลบั้ม
อ่า ครับ
ตอนนั้นทำอัลบั้มแรกเนี่ยกับเพื่อนอีกสามคนเอออีกสองคน
ครับ
ก็คือแต่ว่าเขามีอยู่แล้วเขาเอาไอ้แค่ไปเสริม
อืม ครับผม
ในในอัลบั้มชุด Exit
ครับ
ก็เป็นกลุ่มนักร้องผู้หญิงสามคน
มีค่ายไหมตอนนั้นมีอยู่ในค่าย
ตอนนั้นมีค่ะชื่อค่ายโชบิส
โชบิสอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็เซ็นสัญญาปีเดียวแล้วก็ทำอัลบั้มขึ้นมาแล้วก็ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตกันทั่วประเทศก็สนุกสนานดีก็เป็นเป็นเป็นการทำงานในการออกอัลบั้มครั้งแรกในชีวิต
ครับ อืม อ่า
แล้วพอจบจากนั้นเนี่ยก็อาไปทำงานอื่นแล้วไอ้ก็ไปทำงานอื่นของไอก็ไปเล่นดนตรีอะไรเหมือนเดิม
ครับ
จนมา ทำงานก็คือระหว่างที่เล่นดนตรีก็ทำงานกับพี่นกก่อนกนกด้วย
อืม
แกก็ทำแฟชั่นโชว์ไอก็ทำแฟชั่นโชว์ก็คือเป็นเลขาพี่นก
อ่า
ประสานงานเรื่องดูเรื่องดนตรีของแฟชั่นโชว์ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มารู้จักกับคุณปีเตอร์กันเป็นเป็น
อืม
boss ของ Sony Music Thailand ขณะนั้น
อ๋อ โอ้ครับผม
ก็อวดตัวเองอีก <laughs> อวดตัวเองอีกบอกว่าคุณปีเตอร์ไออะร้องเพลงด้วยนะเดี๋ยวแบบแบบเดี๋ยวไอร้องเพลงที่นี่ไปดูสิแล้วก็
อืมโชว์โชว์ อืม อ่า
คือไอร้องเพลงแกก็ไปดูแกก็ชอบไปบอกโอเคนัดให้มาอัดเสียงในห้องอัด
อืมอืม
ไอก็เอาเพลง What's Up เนี่ยมาเล่นเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องไปแล้วก็อัดเสียงแกก็ส่งเสียงไปที่อเมริกา
โอ้
ให้ที่อเมริกาเนี่ยในโซนี่ในอเมริกาเนี่ยเป็นคน approve
อืม
พอเขา approve มาปุ๊บเราก็อ่ะได้มาเซ็นสัญญา
รู้เรื่องรถกับ Leasing กสิกรไทย
วันนี้ Leasing กสิกรไทยของเรามีกิจกรรมดีๆมาฝากแม่ลูกทุกคู่เนื่องในวันแม่ที่ผ่านมานั่นเองครับและกิจกรรมดีๆที่เรามาฝากนั่นก็มีชื่อว่าแม่ลูกดูหนังเรื่องดังนั่งฮาเฮนั่นเองครับ เพียงท่านผู้ชมเป็นลูกค้าที่ทำสัญญาเช่าซื้อกับบริษัท Leasing กสิกรไทยประเภทบุคคลธรรมดาสถานะสัญญาปกติท่านสามารถเข้าร่วมประกวดภาพถ่ายในวันแม่ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่าแม่ลูกดูหนังเรื่องดังนั่งฮาเฮนั่นเองครับ โดยถ่ายรูปคุณกับคุณแม่และรถคู่ใจของคุณพร้อมทั้งเขียนบรรยายความรักระหว่างคุณกับคุณแม่แบบสั้นๆ และส่งประกวดผ่านทาง เค ออโต้ สไมล์ คลับ แอท จีเมล ดอท คอม ลุ้นรับ gift voucher สำหรับชมภาพยนตร์จำนวน ห้าสิบ รางวัลได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ครับ และประกาศผลการตัดสินในวันที่ สิบ กันยายนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรลิสซิ่ง ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ออโต้สไมล์คลับ ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เค แอล Contact Center ศูนย์ สอง หก เก้า หก เก้า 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 นั่นเองครับ